สวัสดีค่ะ คลิปนี้รักจังจะพาทุกคนเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวกับรักจังค่ะ วันนี้รักจังเดินทางออกจากบ้าน 8 โมงนะคะ มีพี่ชายพี่สะใภ้แล้วก็ลูกชายค่ะมารับนะคะ เพื่อที่จะไปทำภารกิจมุ่งตรงไปที่จังหวัดโคราช แต่ทุกคนขาดูสิข้างหน้าคืออะไรนั่นคืออุโมงค์ทับลานค่ะ ก่อนที่จะถึงโคราชเราจะต้องผ่านอุโมงค์เส้นนี้ก่อนค่ะทุกคนดูสิคะสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นอุโมงค์ที่เชื่อมต่อระหว่างอุทยานทับลานนะคะ กับเขาใหญ่ค่ะทุกคนก็จะข้างบนก็จะเป็นผืนป่านะคะ ให้สัตว์สามารถเดินไปมาบนผืนป่าบนอุโมงค์ได้ค่ะ ลอดอุโมงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินทางกันต่อไปค่ะทุกคน
และระหว่างรักจังกำลังถ่ายคลิปเพลิดเพลินเจริญใจกับคลิปข้างทางค่ะทุกคน ปรากฏว่ามาเจอทุกคนดู
ว้าวทุกคนตรงนี้
ดู
หมอกหนามากค่ะ เดี๋ยว อุ้ยหมอกหนามากค่ะ มันคือหมอก มันคือหมอกค่ะทุกคน ไอหมอกไอหมอก ทุกคนเห็นไหมว่ามันคือไอหมอกโอ้หนาแน่นเลย ดูดิดูดิว้าวไอหมอกไอหมอกเจ๊ดูดิสวยจังเลยโอ้ทุกคน ไอหมอกไอหมอกสวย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 โอ้หนาเลย มองเห็นทัศนวิสัยไหมลูก ตอนนี้ขับรถโอ้กำลังขึ้นเขานะคะ ทุกคนแต่ไอหมอกหนามาก จะมองเห็นไหมเนี่ย มองเห็นทางไหมลูก มองเห็นทางไหมขับดีๆนะลูก โอ้ ไอหมอกหนามากค่ะ ทุกคนดูสิดูสิ โอ้ทัศนวิสัยแบบไม่ค่อยเลยโอ้เริ่มดูสิทุกคน หมอกหนามาก หมอกหนามากเลย โอ้ ดูดิดูดิ หมอกหนาหมอกหนาอู้พูดได้คำเดียวคือหมอกหนา หมอกหนา มากเลย
ตื่นเต้นดีใจมากๆค่ะทุกคนนานๆจะได้มาเจอหมอกหนาๆแบบนี้นะคะ สวยงามที่สุดเลยนะคะ ดูสิคะกลายเป็นวิวข้างทางที่นอกจากจะเห็นภูเขาต้นไม้เขียวๆแล้วเรายังได้ชมหมอกหนาขึ้นมาอีกเป็นกำไรชีวิตจริงๆเลยค่ะและแล้วรักจังก็ไปทำภารกิจเสร็จสิ้นนะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเดินทางเข้ามาหาอะไรกินแล้วหาที่เข้ามาที่ร้านอาหารค่ะ ตอนนี้ก็แวะร้านอาหารค่ะ เริ่มหิวกันนะคะรักจังไปทำภารกิจที่จังหวัดอำเภอพิมายค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มารออาหารตามสั่งกันค่ะทุกคน เราสั่งเมนูอะไรกัน มาลุ้นกันดูนะคะ
เจ๊นั่งรออะไรคะ นั่งรออะไรคะ
และอาหารที่เรารอคอยก็เริ่มมาเสิร์ฟแล้วนั้นเมนูแรกก็คือส้มตำไทยค่ะ ตามติดมาด้วย ต้มปลานิลอีกเมนูก็คือผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ และก็เมนูสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ หมูกระเทียมค่ะ หมูกระเทียมพริกไทยค่ะ ทุกคนทั้ง 4 เมนูนะคะ ยกให้ 5 ดาวเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราติดใจในรสชาติของต้มปลานิลกันที่สุดเลยนะคะ ทุกคนบอกตามตรงว่าซดน้ำแกงอร่อยสุดๆ ตัวปลานิลก็อร่อยค่ะ อิ่มแล้วก็เดินทางต่อค่ะ เราจะเข้าสู่ตัวเมืองนะคะ เพื่อที่จะไปกราบไหว้ย่าโมค่ะทุกคนไปด้วยกันนะคะ แต่ก่อนถึงย่าโมเราผ่านห้างนี้ก่อนค่ะทุกคน ห้างนี้นะคะ นี่ก็คือห้างเทอร์มินอลค่ะทุกคนที่มีหอคอยสูงๆนะคะ ข้างล่างเป็นตึกห้างค่ะ ห้างนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะ เป็นห้างที่เคยเกิดเหตุการณ์นะคะ ที่ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ นี่แล้วจังมาผ่านตรงนี้นะคะ ทุกคนสวยมากๆนี่เป็นวัดนะคะ เป็นวัดที่สวยมากๆเลยค่ะ และแล้วนะคะ เราก็ถึงในจุดที่เราต้องการจะมาแล้วค่ะทุกคน รักจังจะมากราบย่าโมค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือประตูชุมพล ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ หาที่จอดรถก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบพบกันใหม่ EP ที่ 2 นะคะ รักจังจะพาทุกคนไปไหว้ย่าโมด้วยกันค่ะ